เรามาถึงเต็นท์ของเราแล้ว นี่นะครับผมคือที่อยู่ของเรา เล็กนิดเดียวนะครับ นอนคนเดียว ก็อึดอัดนิดนึง แต่ก็ได้มากับความที่ว่ามันเบานี่เลยครับ แล้วเมื่อคืนนอนกันยังไง นี่ด้านใน เนี่ยอยู่แค่นี้นี่แหละครับ ข้อดีของที่นี่นะครับผมมีน้ำเย็นๆให้กินนะครับ ราคาก็ ประมาณ สามสิบห้าบาทนะครับ โค้ก กระป๋องนะครับ กระป๋องละสามสิบห้า น้ำขวดเล็กขวดละสามสิบห้านะครับ ดีครับ มีอะไรเย็นๆให้กินแล้วก็มีกับข้าว ให้กินด้วย โอเค ไปหาอะไรเย็นๆกันดีกว่า มีที่กรองน้ำนะครับ เอามาแล้วก็ต้องลองใช้หน่อยนะครับ เรามี นักท่องเที่ยวใจดีนะครับผมแบ่งปันอาหารให้เรา เพราะว่าเขาจะลงแล้วแล้วก็ไม่ได้กินแล้ว เนาะก็เลยแบ่งปันให้เรา เราได้อาหารเพิ่มเติมอีกแล้วครับเย็นนี้น่าจะเปรม แต่ตอนนี้เราจะกิน เรากำลังอุ่นพะแนง อาหาร อันนี้เป็นเส้นทางหลังห้องน้ำนะครับผม จะมี จะแวะไปดูถ้ำมเหลกนะครับแล้วก็ยอดเขาเจดีย์ แล้วก็แวะไปดูพระอาทิตย์ตกที่ยอดเขาภูกานะครับผมเพราะว่าเขาพระแม่ย่าเนี่ยเราไปมาแล้วเนาะ เขาบอกว่าถ้าอยากดูพระอาทิตย์ตกที่ ยอดเขาภูกาเนี่ย จะต้องเดินกลับดึกหน่อยแต่ว่าก็ น่าจะสวยเขาว่าสวยนะ โอเคไปเพราะว่าวันนี้ดูทรงแล้วก็มีเพื่อนเดินกลับเยอะอยู่ ไปกันเลย เหมือนมีเสียงน้ำตกด้วยนะครับแถวนี้ มีคนมาลอยกระทงด้วยนะครับผม นี่ครับ จุด จุดชมวิวนะครับเขาพระเจดีย์ โอเค ตรงนี้เป็นเขาพระเจดีย์นะ เป็นจุดชมวิว ตรงนี้ เป็นที่เราชมพระอาทิตย์ขึ้นนะครับผม พอเราชมพระอาทิตย์ขึ้นเสร็จแล้วปุ๊บเราก็เดินนะครับผมเดินขึ้นมา มาตรงนี้นะครับผมเขาแม่ย่า เขาแม่ย่ามันจะเป็นจุดชมพระอาทิตย์ตกนะครับผม แต่ว่ามันชมได้สองจุดเขาแม่ย่านี่จะใกล้หน่อยนะครับ แต่ว่าเราต้องการที่จะไป นู่นครับ ตรงนู้นนะ ตรงนู้นคือ ภูลังกา นะครับ ก็ เขาว่า เป็นจุดชมพระอาทิตย์ตกที่สวยอยู่นะครับแต่ว่ามันจะไกลแล้วว่าขาขาเดินกลับเนี่ยอาจจะ มืดนะครับ แต่ว่าวันนี้ก็ได้ยินว่ามีคนไปเยอะอยู่นะครับผมก็เราจะมีเพื่อนเดินกลับเยอะอยู่ไม่น่าห่วงเรื่องนี้นะครับ เพราะว่า เมื่อคืนกว่าเราจะมาถึงก็ มืดแล้วครับได้ใช้ไฟฉายส่องทางเดินมา เดินแค่นี้ไม่น่าจะใช่ปัญหาอะไรนะครับ แถมเป้ก็ไม่ได้หนักอะไรมาก สบาย สบายดูดิเหงื่อดูเหงื่อครับ โอเคไปละ เขาพระเจดีย์เนี่ยไม่ค่อยมีอะไรนะครับ ไง เราเจออีกแล้วนะครับผมต้น เมื่อกี้เราเรียกว่าบักส้มมอแต่ว่า ไม่เรียกมะขามป้อมหรือเปล่านะ มะขามป้อมหรือส้มมอ น่าจะมะขามป้อมนะครับผมชอบจำสับสนนะครับระหว่างบักส้มมอกับมะขามป้อมนะครับ กินได้ครับ มะขามป้อมครับพูดผิดครับน่าจะขามป้อมแหละ เพราะใบมันเป็นเหมือนมะขามนะน่าจะมะขามป้อมนะ กินแล้วมันช่วยแก้กระหายได้นะผมว่า อ้าวขม ขมขมฝาดฝาด แต่น้ำลายจะหวานนะครับ นี่เราก็จะเดิน ลงไปนี่ครับลงไปนี่ขึ้นไปนู่นอันนั้น ผาแม่ย่า อันนั้นน่าจะภูลังกานะ น่าจะใช่นะผมว่า ถ้าใช่ก็ไกลนะเนี่ย แล้วก็ไม่ต้องเดินขึ้นเดินลงอีก อ๋อ นี่ครับ ถึงแล้วทางไปภูลังกาไอ้ภูกาไม่ใช่ภูลังกาผมก็เรียกแต่ภูลังกาภูลังกานะ ภูกา ภูอ่าแล้วก็แม่ย่า เจดีเราผ่านมาเมื่อกี้ครับ นี่ครับ เราจะไป ภูกากันนะครับผมภูกาอีกหนึ่งกิโลดอยนะครับหนึ่งกิโลดอยก็คือ มันขึ้นขึ้นลงลงนะครับผมยังกระสูตรคอนท่าครับขึ้นขึ้นลงลงซ้ายขวาซ้ายขวา B A B A Select Start นะครับผม ไปภูกาไปกัน ลงมาเยอะอยู่นะเนี่ย ขากลับน่าจะเอาเรื่องอยู่นะนี่ ผมว่าทางเดินที่เป็นภูกาเนี่ย ถ้ามาหน้าฝนน่าจะอันตรายนะครับผม ดูดิ ทางมันเป็นแบบ เป็นแบบจะเทไปทาง จะเทไปทางตกลงไปอะครับ เนี่ย ก็คือถ้าลื่นก็อันตรายอยู่นะ ผมว่าต้องค่อยๆเดิน แต่ว่ามันไม่ใช่หน้าฝนไง ก็เลยสบายหน่อยนะครับ แต่ถ้าเป็นหน้าฝนเนี่ย น่า น่า น่าจะมีอันตรายอยู่ผมว่า โอ้ย เดินไปเนี่ยก็เท้าตะแพงไปนะครับ ไปดูทาง โอเคครับพอเรามารอดูพระอาทิตย์ตกนะครับ แต่ว่าดูทรงแล้วก็น่าจะอีกนานนะกว่าจะตก มาถึงเร็วไปหน่อยนะครับ ภูกา แดดจ้าเลยนะครับ ตอนนี้ก็เพิ่งประมาณบ่ายสองครึ่งนะครับ อีกนานเลยกว่าพระอาทิตย์จะตก ไม่น่าเลย ไม่น่าออกมาเร็วเลยนะครับ น่าจะนอนเล่นอยู่แถวๆเต็นท์หน่อยนะครับ ตรงนี้คือ อ่า ภูกานะครับผม โอเค ภูกาบรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับ เห็นลิง เห็นลิงไหมครับ ลิงหน้าผาครับ นี่ครับลิง อืม ลิง หลังจากนั่งรอมาตั้งแต่บ่ายสองนะครับ มาดูพระอาทิตย์ตก ก็ใกล้ความเป็นจริงแล้วครับ คนก็เริ่มมา คนเยอะครับ มีเพื่อนร่วมชะตากรรมตอนเดินกลับเยอะครับผม โอเคนะ ดูบรรยากาศ อ่า คนมารอชมพระอาทิตย์ตกกันนะครับ คนที่มีจุดมุ่งหมายเดียวกัน พระอาทิตย์ใกล้จะตกดินแล้วนะครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับ แน่นอน เจี๊ยบเจี๊ยบ ถึงเต้นเลย ตอนนี้เราก็เตรียมกระเป๋าที่จะกลับแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูว่า ขาลงเนี่ยกี่กิโล ตอนนี้เราก็กำลังเดินลงนะครับ เหนื่อยมาก พอเลยตะเคียนคู่มานะครับผม ทางก็จะชัน เนาะสำหรับขาขึ้นถ้าถึงตะเคียนคู่แล้วก็ มันก็จะโอเคนะ เพราะว่าทางมันก็จะเริ่ม ชันบ้าง ไม่ชันบ้างแต่ว่า สำหรับขาลงถ้าเลยตะเคียนคู่มาแล้วก็จะชันลงชันลงชันลงนะครับผม ก็ ตะเคียนคู่นี่ก็เกือบเกือบครึ่งทางแล้วนะ สำหรับที่ใครมาแล้ว ยังกะไม่ถูกว่าตัวเองถึงตรงไหนแล้วตะเคียนคู่นี่แหละครับ เกือบเกือบครึ่งแล้ว สำหรับขามานะ ถึงไปเรียบร้อย ถึงแล้ว โอเค ลงมาถึงด้านล่างก็นี่แหละครับสปอนเซอร์ไป หนึ่งป๋องแล้วก็เห็นมีน้ำส้มน่ากินดี ซื้อมากินหน่อยครับ อาหารกะเพราหนึ่งจานแล้วก็ลงมาเจอพี่วินพอดีครับพี่วินลงมาหลังผมสี่สิบนาทีแต่ว่ามาถึงพร้อมผมนะ เดินเก่งมาก นี่ครับลงมาเสร็จแล้วก็ต้องเอาขยะมาเคลียร์ ผมขอบคุณครับ
ขึ้นหินนะคะ
อันนี้ครับผม
ไปทิ้งบ้านนะคะ
ครับอ๋อโอเคครับ ขยะเอาไปทิ้งบ้านนะครับผม ค่ามัดจำขยะเราก็จะได้ สองร้อยบาท ตอนนี้ เราก็เก็บของข้าวของเรียบร้อยแล้วนะครับผม อาบน้ำแต่งตัว แล้วก็ ออกจากเขาหลวง ประมาณ เก้าโมงห้าสิบสาม นะครับ นี่ นี่ครับ โอ้ ออกจากเขาหลวงแล้ว โอเคเราว่าจะไป อ่า อะไรกิน อร่อยอร่อยนะครับ ถ้าสุโขทัยก็ได้ยินหลายคนพูดนะครับ ว่าจะเป็น ก๋วยเตี๋ยวเนาะครับก๋วยเตี๋ยวต้มยำสุโขทัยได้ยินบ่อยมากชื่อนี้ อ่ามีคนแนะนำมาเป็นร้านไหนผมจำชื่อไม่ได้ เดี๋ยวผมต้องลองไป หาดูนะครับ โอเคไปหากินก๋วยเตี๋ยวกัน เย่ไป วันนี้เราจะมาลองกินก๋วยเตี๋ยวตาตุ้ยใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิดนะ ไอ ตอนลงเขาผมก็ถามว่าสุโขทัยอะไรอร่อย ก็เลย คนแนะนำก็เลยว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวนะครับ ใช่ผมก็เลยนึกได้ว่า ก๋วยเตี๋ยวน่าจะดังนะครับ ที่สุโขทัยก็เลยลองแวะมากินนะครับ เรามาลองต้นตำรับดูนะครับ ว่าก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยจะเป็นยังไง ไปไปลองดู เมนูก็มีประมาณนี้นะครับ ต้นตำรับครับ เดี๋ยวเรามานั่งรอ ได้มาแล้วครับผมหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นหมูเตะครับผมหมูเตะ ตามด้วยปังเย็นนะครับผม น่าจะกินไม่หมดแล้วเนี่ยเยอะมาก แวะเติมน้ำมันครับเก้าสิบห้านะครับผม อ่าลิตรละสามสิบเอ็ดบาทจุด ห้าสิบสามสตางค์นะครับผม แปดร้อยห้าบาทครับผมผมครับ ราคาได้แปดร้อยห้าบาทนะครับ กับระยะทางสี่ร้อยกว่ากิโลเนาะ รอบนั้นเราก็เติมแปดร้อยกว่าบาทนี่แหละ แปดร้อยสิบบาทนะครับอันนี้แปดร้อยสิบบาท ก็ โอเคตกกิโลละสองบาทโดยประมาณนะครับสำหรับตอนนี้น้ำมันลิตรละประมาณสามสิบเอ็ดบาท นะครับตกประมาณลิตรละสองบาท